แม่ป้อมสนใจไหมฮะเราเป็นเครือญาติกันอ๋อเป็นฝั่งแม่เนาะฝั่งแม่ร้องเพลงไม่ได้โอเค โอเคครับ โอเคขอบคุณนะครับ
พ่อหมดแล้วนะคะกุหลาบกับผีเสื้อที่ฝากมานะคะขอบคุณพี่แอมนะคะขอบคุณ
แล้วโบไปไหนแล้วล่ะ โบ เมาส์กันไง
พี่หนุ่งหนิงนะคะแล้วก็แม่แววนะคะใครเนี่ย
โบเปิดเพลงก่อนลูก
ใครให้ป๋าเนี่ย แม่มานิด ให้ป๋าสองร้อย น้องไมค์ฝากของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ได้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูนะจ๊ะ
จ้ะ
อาป๋าของแม่มานิด
จ้ะมาอีกสักห้าท่าน
มีอีกไหมเดี๋ยวหนูย้อนดูแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณครับ
อ่าให้อันร้องเพลงแล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มีมาลัยน้ำใจให้กับศิลปินในทีมงานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มีมาลัยให้กับศิลปินในทีมงานหนู แม่สวัสดีค่ะ
จังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามา ย้ำใจ ย้ำให้แม่ต้องน้ำตาไหล
แม่สู่กลับแล้วนะคะ
ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น จักที เห็นลูกที่บ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ต่
ไม
ี บ่เข้าทาง เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา
แม่อังน้องไม้ฝากของขวัญวันเกิดมาให้
ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
ส่งมาให้
บักคำพา ที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แพ้ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวสักที่ลืมดูแลบักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วได้แม่สิตั้งใจลงแค่ที่ตัวบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เหตุให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ ลูกให้มาหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ยังพอ
ลูกสาวใครใส่ชุดเนตรนารี ลูกสาวไรอัน ชุดเนตรนารีอ่ะแม่พรอ่ะสีเขียวอ่ะ ให้หนูอันสามร้อยคุณแม่โสภานะคะ ขอบคุณนะคะ หนูไม่สามารถจับกล้องได้นะคะทุกคนเพราะว่าหนูดูอีกจอหนึ่งนะคะ ขอขอจดหน่อย เขาเปย์กันไม่หยุดสักที
เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา
เขามีมาพร้อมกันเรื่อยเลย
คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพาที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แพ้ใจแม่คงเจ็บหนัก
เขาเปิดหน้าจอสว่างอะเด็ก
ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล ก็โตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนนี้ แล้วได้แม่ที่ตั้งใจลบแผลที่ตัวบาดแผลสิบ่ให้แม่
ขอบคุณแม่โสภานะคะใครจะมอบเพิ่มเติมแม่แจ้งมานะหนูตั้งใจดูหน้าจอ
เสี
แล้วนะ
ยใจ
เขาเปิดไฟไหม
ขอสัญญากับน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ
ไม่มีผล
สิเฮ็ดโต เป็นคน ดี
แม่ตุ้มสุข ให้อันห้าร้อยแม่ตุ้มนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้หนูอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอเยอะหนูวิ่งไปวิ่งมานะคะ วันนี้มาลัยทีมบางกะปิใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะ ทีมงานบางกะปินะคะ โอ้ ขอบคุณแม่แม่ทีมบางกะปิด้วยนะคะ
อ่าจบไปฮะสัญญาน้ำตาแม่ ขอบคุณครับปาบางกะปินะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ